ก็วันนี้มาร่วมงาน Nine Entertain นะครับครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ก่อนอื่นก็ขออวยพรให้ Nine Entertain อยู่คู่กับคนไทยแบบนี้เป็นนานๆ ขอบคุณที่สร้างสรรค์ผลงานไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหลังหรือทีมงานเบื้องหน้า
ครับ
ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ขอบคุณที่นำเสนอข่าวไม่ว่าจะเป็นนุ๊กปายหรือพี่ๆทุกท่านเลย
ได้
ขอบคุณครับ
ครับ ก็นะครับครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับถือว่าเป็นวัน Happy Birthday ของ Nine Entertain นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ มีความสุขมากๆ แล้วก็อยู่สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับ พี่พี่ เอฟ ซี หรือเหล่า เอฟ ซี เป็นนานๆนะครับ ขอบคุณที่เอ็นดูในตัวนุกตัวปายด้วย แล้วก็ในตัวน้องๆ พี่ๆน้องๆศิลปินทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
อ่ะถามว่าเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ครับ ของนุกเหรอ
อ่า
โอ้โห เกินคาดครับ คนไปงานเยอะมากๆ น่าจะประมาณ เอ่อสองเกือบเกือบเกือบสามพันคนเลย ใช่ครับผม แล้วก็มีเอ่อเซอร์ไพรส์ให้กับ เอฟ ซี ให้กับตัวเองอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็รวมๆแล้วก็คือ ตรงกับทีมงานเลย อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม คุณมีรอยยิ้ม ผมก็มีรอยยิ้มอะไรเงี้ย ใช่ครับ
เป็นไงบ้างพอวันเกิดเราหลายแฟนคลับก็ยังแบบว่าอวยพรแล้วก็ส่งของขวัญมา
ก็ ดีใจครับปลาบปลื้มใจครับที่ พี่พี่ เอฟ ซี เขายังยังยังคงรักเรา ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย และไม่ใช่แค่เรารักปายด้วย แล้วก็รัก ใน ในค่ายในค่ายสิงห์ทุกๆคน เขาไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังสักคนเลย ก็ขอบคุณมากๆที่ ยังไม่ลืมนุกยังไม่ลืมปาย แล้วก็ ยังจะรักพวกเราแบบนี้ตลอดไป ขอบคุณมากๆเลยครับ
อย่างหลายคนกรี๊ดใน ในคำอวยพรของปายถ้าหากไม่มีเธอวันนั้นก็คงไม่มีเรากันในวันนี้
อ่า
ยังไงบ้างปาย
มัน มันจะเป็นคำที่ปายชอบบอกเสมอว่าถ้าไม่มีนุก ในวันนั้นก็คงไม่มีปายในวันนี้ ก็คือ ก็ถ้าขาดในคนใดคนหนึ่งไปก็คงจะไม่มีป้ายปายโรหรือไม่มีนุกธนดลในวันนี้แน่นอนครับก็ยินดีแล้วก็ดีใจที่ร่วมเดินทางมากับเขาเสมอครับ
ใช่
เราซื้ออะไรให้เขา
ก็เป็นรองเท้าครับรองเท้าหนึ่งคู่เพื่อ เพื่อให้นำพาไปสู่ความสำเร็จอ่าเป็นรองเท้าที่คอยเคียงคู่แล้วก็เคียงข้างไปเรื่อยๆครับ
โอ้มีความหมายตลอดเลยนะจริงๆเราเป็นคนซื้อของหรือว่าเราต้องแบบมีความหมายตลอดเวลามาสำหรับปายอ่ะ
<laughs> อ่าก็มีความหมายส่วนหนึ่ง แล้วก็ความความจำเป็นที่จะต้องใช้ส่วนหนึ่ง
อ่า
เออ
จริงๆนุกอยากได้อยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาไปรู้ได้ไง ใช่ นุกอ่านุกบอก นุกบอกพี่เบสที่ที่ที่ดูแลนุกกับปายอยู่ บอกเขาว่าเออพี่ไปหาซื้อตัวนี้ให้หน่อย อยากได้จังเลยเอออยากเอามาใส่กับกางเกงอะไรเงี้ย แล้วแกก็เงียบไปตั้งนาน แล้วทีนี้ ไปไปซื้อมาให้วันนั้นเออขอบคุณเพื่อนมากๆขอบคุณมาก
เออ ที่เราได้ของขวัญที่เราอยากได้
แอบงง
อ่า
เพราะว่าทุกปีเราเราจะไม่ค่อยซื้อของให้กัน ส่วนมากเราจะอยู่เป็นกำลังใจแล้วก็สู้งานไปด้วยกันตลอดอยู่แล้ว แล้วปีนี้ซื้อรองเท้าให้ก็เลย แล้วมันมันมันแพงด้วย อ่า ก็เลยแบบเฮ้ย
จริงๆมันกังวลไหมด้วยความที่สนิทกันมานานแล้วพอวันพิเศษต้องซื้อของให้กันอ่ะมันต้องคิดยากกว่าเดิมมะ
แต่ตามจริงมันเป็นมันเป็นความคิดของเรา แต่ตามจริงปีก่อน ปีก่อนไปให้เสื้อไปแล้ว เสื้อเป็นเป็นอ่าสมาชิกฟุตบอลที่เขาชอบอ่าแล้วปีนี้เราก็เลยว่าเออน่าจะมีของแบรนด์เนมสักสักชิ้นมอบให้เขาผม
ปีหน้าด้วย
อ่าปีเออแต่วันเกิดผม
<laughs> อ๋อแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเลยเหรอ
ปีนี้ปีหน้าปีปีก่อนต่อต่อไปเลย
เดี๋ยวผมจะอ่า แต่คือมันไม่ความไม่มีความเท่าเทียมกันครับ
อ่า
เออ
แล้วปีหน้าคิดหนักแล้วคราวเนี้ย
อ่า
คิดหนักคิดหนักแล้ว
เราต้องซื้อให้มากกว่าเขานะเพราะเพราะ
อ่า
เออ
ถ้าเขารู้ใจขนาดนี้นุกนุกก็ต้องซื้อให้มากกว่า
โอ้คิดหนักแล้วครับเนี่ยผมอ่ะ
เออเออ และอ่ะแล้วนุกซื้ออะไรให้ตัวเอง
อ่าซื้อเป็นเป็นเป็นรถครับ
อ่ะ การลูก
ซื้อเป็นรถครับ แต่มันมันก็ไม่ได้ราคาแพงอะไรมากมาย แต่ว่าอ่ามันเป็นความจำเป็นมากๆ ที่เราจะได้เอามาสู้งานต่อไป ใช่ครับ ก็เป็นของขวัญที่
เออ
อีกชิ้นใหญ่สำหรับนุกมากๆเลยอีกชิ้นหนึ่งที่มอบให้กับตัวเองในปีนี้ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถเพราะว่าจริงๆหลายคนบอกว่าน่าจะซื้อได้จากปีแรกๆแล้วทำไมนุกถึงเออ
ก็นุกเป็นคนที่ อ่า เวลาจะใช้เงินนุกค่อนข้างที่จะแบบ เข้มงวดสักหน่อยเพราะว่าอ่าชอบชอบมองไปถึงอนาคต ว่าถ้าเราเราใช้หมดแล้วอะไรเงี้ยแล้ว เราจะหาได้อีกหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันมันก็มีมามา มารองรับในในตัวนุกแล้ว สักนิดนึงนุกก็เลยอ่ะ อย่างอย่างน้อยรถก็เราจะได้ใช้งานต่อต่อไปใช่ครับก็เลยก็เลยตัดสินใจซื้อ
แล้ววันนี้ให้กำลังใจกันยังไงเพราะว่าฝันฝ่ามาทุกดราม่าขนาดเนี้ยมันยังต้องจับมือกันไปแค่ไหนเพราะว่าบางทีก็ต้นปีมีข่าวว่าห่างกันแต่พอกลางปีก็อะไรอย่างเงี้ย
ก็ปล่อยวางครับ
แต่ตามจริง
ใช่ป่ะ
ข่าวข้างนอกก็คือ มันก็ไม่มันมันเทียบเท่าความรู้สึกที่แบบว่าเออเราอยู่ด้วยกันเราเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด เราก็เลยเข้าใจเรามากมากกว่ามากกว่าที่เขาพูดกันครับ
มันจะประมาณนี้มันจะประมาณอ่า คนในครอบครัวสมมติอ่านุกปายอ่าหรือทีมงานทุกคนนั่งกินข้าวกันอยู่ แล้วมีคนนอกบ้านทะเลาะกันอะไรเงี้ยทะเลาะกันว่าเฮ้ย นุกปายไม่ไม่กินข้าวด้วยกันว่ะแต่เรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่
อ่า
อ๋อข้างบ้านไปพูด
เนี่ยอ่า ใช่
ว่าเราเออ
คน คนอื่นเขาไม่รู้ไง แต่ว่าพวกเราก็ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็
ใช่
มิตรภาพเหมือนเดิม
จริงๆเรากลัวว่าแฟนคลับจะไขว้เขวไหมกับข่าวที่มันเกิดขึ้นเพราะเราอาจจะไม่ได้มาตอบกันและอาจจะไม่มีภาพคู่กันแฟนคลับรู้สึกว่าอ้าวเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวแฟนคลับ
อ่า
นุกมองว่าพี่พี เอฟ ซี ที่เขาติดตามและรักนุกปายมานานน่ะเขาจะเข้าใจใช่ครับและและและตอนนี้ก็ก็เป็นแบบนั้น ส่วนมากเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้เขาเข้าใจ เขาเข้าใจในในเหตุการณ์หรือ
อ่า
ในในในตอนนี้เพราะว่า บางครั้งเราก็ไม่ได้แยกกันเลย เราแค่ไปออกไปหาประสบการณ์ นุกออกไปหาประสบการณ์ แล้วก็ เอาประสบการณ์เข้ามาสร้างงานตัวเองใช่
อ๋อยังไงก็ต้องวนกลับมาเจอกันอยู่ดี
เจอครับ เจอครับปีหน้าก็จะทำงานเหมือนกัน
ยังไงก็แยกกันไม่ได้อยู่ดีมันยังไงก็แยกหรือว่าแยกไปทำงานแต่เออต้องกลับมาเจอกันสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถึงแม้เราไม่ได้ไปงานด้วยกัน หรือเราไม่ได้มีงานด้วยกัน ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดี เราก็ต้องมาเจอกันอยู่ดี
ใช่
ครับ
จริงๆมีคิดไหมเราอยากจะฉลองความประสบความสำเร็จคู่เราแบบว่า on tour ทั่วภาคอีสานหรือ on tour ทั่วประเทศเงี้ยเพราะหลายคนอยากเห็นคู่เรา on tour เรามีคิดอย่างเงี้ยโปรเจกต์อย่างนั้นมั้ย
แต่โปรเจกต์โปรเจกต์ข้างปีข้างหน้ามันจะเป็นอาจจะไม่ค่อยรับงานเยอะเท่าไหร่
สุดยอดมาก
เพราะว่า
อ่ะ
โอ
จะเป็นการ
้
ของไปก็มีธุรกิจที่ที่จะต้องพัฒนาขึ้นไป
อืม
เพราะว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของไปเหมือนกัน เราก็เลยจะ
หนูเมื่อกี้หนูว่าอะไรนะ
ไปโฟกัสตรงนู้นแล้วก็โฟกัสตรงนี้ด้วย ไม่ได้ทิ้งไปไหนครับแต่อาจจะไม่ได้งานแน่นเหมือนเหมือนเหมือนที่เคยอ่าแต่ก็ยังมีงานคู่อยู่เรื่อยๆครับ
อ่ะ อ่ะแล้วพี่นุ๊กทำอะไรอ่ะ
ของนุ๊กก็ ก็เหมือนเหมือนกันครับนุ๊กก็เปิดบริษัทเหมือนกัน
ไหนใครมีรักแท้แล้วบ้างดูมือหน่อยได้ไหมจ๊
แล้วก็อาจจะมี
ใค
ะ
ธุรกิจเกี่ยวกับค้รีมเหมือนกันนะฮะใช่แล้วก็
รมีรักแท มี
มีด้วย
ถามว่า
แล้วเหรอรักแท้
เหรอ
รับงานไหมก็ก็ยังรับงานเหมือนเดิมครับ
ดีใจด้วยนะครับผม
แต่ว่าก็จะ
อยากให้ทุกคนมีรักแท้และมีความสุข
อ่าไปแยกไปทำสิ่งใหม่
เขาบอกว่ารักแท้อยู่
ๆด้วยไม่ว่าจะเป็น ถ่ายหนังถ่ายละครหรือรายการอะไรเงี้ย
รักแท้ รักแท้อยู่นี่เพราะว่าเป็นเพลงของหนูเพียงแค่มาแบบ
ใช่ครับ ก็ต่างคนต่างไปหาประสบการณ์
กลัวไหมว่าพอแยกไปอย่างเงี้ยคนก็
featuring ด้วย
ไม่ยังไงก็เป็นรักแท้ของทุกคนใช่ไหม
จะเข้าใจผิดว่าอ้าว อ้าวเป็นตำนานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็ต้องมี
ครับ
ครับ
มีบ้าง
มัน
ก็
แต่ว่า
มันมันมันมีบ้างแต่เรา
Happy Birthday to Nine
ก็
ส่วนมาก
เรา
Decade นะคะ
เข้าใจ
เราก็เข้าใจเขาเข้าใจในมุมของเขาเรา
ยังวันนี้ก็ สนุกมากๆเลย
ใช่
เราก็เข้าใจในมุมของเราด้วยว่า
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับพวกเรานะครับ
มันมันก็ต้องไปเติบโตไปประกอบธุรกิจข้างหน้าเพราะว่าเราไม่ไม่สามารถที่จะยืนอยู่เป็นศิลปินได้ได้ตลอดไปยิ่งยืนนานเราเราก็เลยต้องมี
ใช่ครับผม Happy Birthday นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้มากๆแล้วก็หลับฝันดีกันคืนนี้เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งเพลงใช่ไหมหนู
ใช่ครับ
ธุรกิจขึ้นมาเป็นของตัวเองด้วยแล้วก็
เชื่อว่าทุกคนร้องเป็นแน่นอนมาเต้นด้วยกัน
เพราะว่า
ทำควบคู่กัน
นะครับ
เพราะว่าได้ได้ยินข่าวมาว่า
เพลงอะไรนะ
เขาจะจ้างนุกโดนหลักหลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านพรีเซนเตอร์
รักก็รักด
หมายถึงใครจ้างคนไหน
ิ
Love is love ครับ
เขาจะจ้างนุกไปเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อ
เจ็ดหลักเจ็ดหลัก
แต่แต่ตามจริงที่
อ๋อก็คือ
แม็กอยากขึ้นมาร้องเพลงด้วยไหม
ที่ตกลงกันไว้คือ เจ็ดหลักก็จริงครับ
เอาไหม
แต่เขาไปฟรี
ฝากด้วยเพียงหาว่าโซนด้วยนะครับเพิ่งจบไป
ก็คือไม่ต้องแบ่งนุกก็คนเดียวไปเลยอย่างนี้เหรอ
อ่า
เออ อ่ะแล้วอยากจะ
ได้ครับ ก็มี
มา
มีงานคู่กันอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับเยอะเหมือนที่ผ่านมาใช่ครับ เพราะว่าต่างคนต่างออกไปหาประสบการณ์ใช่ครับ ใช่ครับ ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ครับผม